สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube เนาะก็อยู่กับผมเซฟฟาร์มครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียงก็ไม่ต้องตกใจครับ สไตล์ของ เซฟฟาร์มก็จะเป็น ทำคลิปแล้วอยากให้ทุกคนอารมณ์ดีครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ ไก่ก็สักพักมันก็ตุยแล้วครับ แต่คนเราก็ น่าจะอยู่ด้วยกันได้อีกนานครับ คลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาบอกอีกเช่นเคยครับ ก็ เข้ามาแล้วก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะครับ ก่อนจะฟังฝากสั่งสาระดีๆ ก็กดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินให้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ ครับสาระดีๆวันนี้ก็คือ ไก่ที่มันไม่ย่อยเนาะครับ ก็วิธีการรักษาของผมเนาะ นี่อย่างตัวนี้อะครับ ถ่ายไก่ป่วยให้ดูก่อนวันนี้ <laughs> ไก่หล่อๆก็เดี๋ยวค่อยดูทีหลังครับ นี่ แอดก็ ผมก็จะใช้เป็น น้ำสับปะรดนะครับ ซื้อสับปะรดมาเลยครับ ลูกหนึ่ง แล้วก็ คั้นเอาแต่น้ำอะครับ แล้วก็ให้ใช้แบบ สลิงแล้วก็มีสายยางต่อปลายสลิงอะครับ ฉีดเข้าไปในเหนียงครับ ก็อย่าใช้เป็น ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำแล้วก็เท น้ำสับปะรดใส่แล้วก็ค่อยๆบีบใส่ครับ มันจะเข้าไปในคอ ติดลูกกระเดือก ติดหลอดลมไก่ ตุยไปอีกครับ <laughs> แอดก็ใช้เป็นน้ำสับปะรดครับ นมปงนมเปรี้ยวโยเกิร์ตแอดก็เอาให้กินครับ พอให้กินเสร็จก็ ถ้ามันย่อยหมดแล้วก็ ให้แบบให้อาหารเบาๆให้มันกินนะครับอย่างตอนนี้แอดก็ ให้พวกลำแล้วก็ผสมหัวอาหารหมูครับ ผสมใส่น้ำให้มันกินนะครับ ก็น่าจะรอดแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็น ไก่ที่ลูกค้าจองไว้ครับ แบ่งไปให้ลูกค้าเนาะตัวนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมมาจนถึงตอนจบเนาะก็น่าจะได้สาระพอสมควรแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับ รักษาอาการไก่ไม่ย่อยก็คือ ทำให้มันย่อยก่อนครับ คือ ให้แบบ ไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรมากมายครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับสาเหตุมันเป็นอะไร แต่ตอนแรกก็ต้องทำให้มันย่อยให้มันหมดก่อนครับ เอาน้ำสับปะรดคั้นแล้วก็เอาแต่น้ำมันออกอะครับ แล้วก็เอาหาสลิงแล้วก็สายยางมาฉีด น้ำสับปะรดเข้าเหนียงมันครับ แล้วมันก็จะค่อยๆย่อยอะครับ อย่างตัวนี้ ใช้เวลาเกือบ วันหนึ่งนะครับ ย่อยหมดพอดี ตื่นเช้าขึ้นมาก็ย่อยหมดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมมาจนถึงตอนจบเนาะก็ขอบคุณครับ